สวัสดีครับนะครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับ อยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้สิมา <laughs> แบบทางการหรือว่าหลักการแหน่จักหน่อยนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาว่าอาจารย์ครับนะครับ ฝึกจั่งใดก็ฝึกบ่ตรงจังหวะ มีวิธีแก้บ่ มีวิธีแก้ แต่เราต้องใส่ใจอีหลีนะครับ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิตรงล่ะนะครับ นี่เลย เฮามีโตซอยนะครับ ผมสิใช้เมโทรนอม เมโทรนอมก็คือเครื่องกำหนดจังหวะนะครับ ใช้เปิดนะครับ เปิดเป็น 4 จังหวะนะครับ ด้วยความเร็วนะครับ 60 เห็นบ่ครับ ด้วยความเร็ว 60 นะครับ 60 เปิดให้มันช้าประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ให้เราฝึกดีดนะครับ เป็น 1 2 3 4 นั่นแหละ อย่างเช่นที่ผมเล่นเปิดคลิปมานะครับ อย่างเช่น เอาสาย 3 แม่นบ่ล่ะนะครับ เอาจังหวะหนึ่งสิหนัก 1 2 3 4 แบบเนี้ย 1 2 3 4 มือขวาเฮากะ 1 2 3 4 1 2 3 4 เนี่ย เฮาก็เอามาใส่สายนะครับ 3 1 2 3 4 ไป 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ครับ พอเฮาเริ่มได้นะครับ เฮาก็เปลี่ยนสาย เปลี่ยนสายโดยใช้ความเร็วเท่าเก่านี่ก่อน ความเร็วอย่าฟ้าวไปเพิ่มนะครับ หรือว่าอย่าฟ้าวไปลด เริ่มจากคำว่า 60 มันเร็วไป เริ่มจากความเร็ว 50 ก็ได้ วิธีการโหลดก็โหลดได้ทั่วไปเลยนะครับ เป็นชื่อเมโทรนอมนะครับ ในแอป 3 4 ไป 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 เห็นบ่ เริ่มคล่องแล้ว เฮาก็ย้ายสายไปสายหนึ่งบัดนี้นะครับ ลองฟังเบิ่งนะครับ 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 นี่แหละนะครับ ฝึกแรกๆนะครับ ถามว่าน่าเบื่อบ่ โอ้โห บ่ต้องถามเลยว่าน่าเบื่อบ่ มันก็สุดยอดของความน่าเบื่อ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันก็บ่ได้มีความม่วนอีหยัง เพียงแต่ว่าเราเอาหลักการมาใส่เพื่อที่หยัง เพื่อที่ว่ามื้อหนึ่งเรามีโอกาสได้เล่นในเพลงนะครับ เราสิได้เล่นตรงจังหวะดนตรีสากลเพิ่นนะครับ ก็เลยเอาจังหวะของเพิ่นนั่น ดนตรีสากลนั่นมาฝึกใส่กับพิณอีสานบ้านเฮานะครับ ให้มันมีหลักการแหน่จักหน่อยสำหรับผู้ที่ฝึกหัดหรือว่าฝึกดีดนะครับ ให้ดีดทุกมื้อ เดี๋ยวมันก็เล่นได้ นี่ล่ะ ลองเปิดเมโทรนอม หรือว่าลองเปิดเสียงติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกนี่ แล้วก็ฝึกดีดเบื้องต้นจั่งซี้ไปนำเบิ่งทุกมื้อ เดี๋ยวมันก็คล่องเอง เป็นกำลังใจให้ครับผมนะครับ ผู้ใดมักนะครับ ผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดสิสอบถามเพิ่มเติม ID LINE หรือว่าเบอร์โทรของผมครับ 0879322717 นะครับ 0879322717 ยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านครับ สวัสดีครับผม